สวัสดีครับ ผมนัดปั่นไปแดกไปครับ ก็วันนี้ผมก็มาอยู่แถวปู่เจ้าสมิงพรายนะฮะ ก็วันนี้นะครับผมก็เอ่อข้ามเรือนะครับนะ ก็เป็นโป๊ะเรือ มาจากพระประแดงแล้วก็ขี่เข้ามาตรงซอยวัดบางยะแพรกไม่ไกลนะฮะ ก็ไอ้วัดบางยะแพรกนี่ชื่อเหมือนวัดที่สมุทรสาครนะครับ แต่ไม่ใช่ตรงนี้คือปู่เจ้าสมุทรปราการนะฮะ แค่ชื่อเหมือนกัน และที่ขี่มาวันนี้นะครับนะ ผมจะพาไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์สะพานเขียวนะครับ มันก็อยู่แถวบางหญ้าแพรกนะฮะ ก็อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว และจากตรงนี้ครับเลยไปหน่อยนะฮะ ก็คือวัดบางหัวเสือนะครับ ซึ่งผมเคยพาไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อยนะ เมื่อเกือบเกือบปีที่แล้ว ก็ประมาณสิบเดือนที่แล้วนะฮะ ก็พระประแดงนี่ผมก็มาค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็ ประมาณ สองสาม เดือนครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นฝั่งนี้ฝั่งปู่เจ้านี่ก็ไม่ได้มานานร่วมปีแล้วจริงๆนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์สะพานเขียวกันนะฮะ แล้วถ้าเกิดกินเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปั่นไปวัดบางหัวเสือกัน วันนี้ผมมาค่อนข้างเช้า ไปถึงตลาดไม่น่าจะวายนะ ก็ไม่เช้าแล้วแหละ นี่ก็สิบโมงแล้ว อาจจะวายก็ได้ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวกินก่อนแล้วค่อยไป โอเค ไปกันครับ ออกหลังวัดก็ได้นะ ผมเห็นทางอยู่ ก็น่าไป เอ่อบรรจบ ที่เดียวกันนั่นแหละนะครับ ไปได้หมดแล้ว หน้าวัดหลังวัด ถ้ามันมีทางนะครับนะ ก็เดี๋ยวเรากินร้านนี้เสร็จนะฮะ ก็ไปวัดบางหัวเสืออย่างที่ว่านะครับนะ คราวที่แล้วมานะครับนะ ตลาดวาย นะครับ อ่า น่าออกมาถนนใหญ่เนาะ เลี้ยวขวาไปบางหัวเสือ ไอ้วัดบางหัวเสือผมเคยมาสองสามรอบแล้วนะ แต่มาที่ไรตลาดวายทุกทีนะฮะ เอ๊ะร้านมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนาะ คราวที่แล้วขี่มาก็ผ่านนะครับ แต่ผมจำไม่ได้เองนะ แต่มันอยู่แถวนี้แหละนะครับผม โอเค หน้าตรงนี้แหละ นี่ไงครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์สะพานเขียว โอเค ไปจอดรถข้างใน โอเคครับ ผมมาถึงแล้ว นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์สะพานเขียวนะฮะ ตรงนี้มันก็เกือบถึงร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อยที่ผมเคยพามาแล้วแหละ แต่ถึงก่อนนะฮะ โอเค เข้าไปกินกันครับ โอ้เมนูเยอะเลย นะ เฮ้ยไม่แพงด้วย นะครับ ไม่แพงไม่แพง สามสิบบาทห้าสิบบาทหม้อไฟห้าสิบบาทเองอะ โอเคสั่งตามนี้แล้วกันเนาะดูปริมาณก่อนผมก็ไม่รู้เยอะหรือเปล่า ก็วันนี้นะครับ มาถึงเขาเรียกว่าบางหญ้าแพรกนะครับนะ ก็อยู่ตรงปู่เจ้าสมิงพรายนะฮะ ก็วันนี้ผมตามรอยนักปั่นมานะฮะก็มีคน inbox เข้ามาใน Facebook ของผมนะครับนะบอกเออให้มาลองกินร้านนี้นะฮะ คือผมก็สั่งมารีวิวนะไม่รู้จะกินหมดเปล่าเพราะมันเยอะจริงๆนะครับ นี่ครับ ดูนี่ฮะ นี่คือหม้อไฟต้มยำทะเลนะครับ เจ็ดสิบบาท เชื่อไหมว่าเจ็ดสิบบาท โคตรเยอะ ที่ผมกินอันนี้ก่อนเพราะอะไรมา เดี๋ยวไฟมันมอด นี่ครับปลาหมึกมีลูกชิ้นโอ้โหสารพัดลูกชิ้นเลย นะ ร้อนดีจัง เจ็ดสิบบาทหาที่ไหนได้นะ เยอะจริงๆเยอะจริงๆนะครับ อ่ะชิมปลาหมึกครับแล้วก็ต้มยำ อืม ต้มยำอร่อย นะ อืม เยี่ยม นี่ให้หอยมาด้วยครับนะ หอยแมงภู่ตัวเบ้อเร่อเลย ไม่เสียแรงที่มาไกลนะครับ ดูครับหอยแมงภู่ครับตัวโคตรใหญ่อะ เอาครับแล้วจานนี้นะฮะ ผมสั่งเป็นกะเพรานะครับ กะเพราหมึกกับหมูกรอบนะฮะ นี่ครับให้เยอะจริงๆครับและไม่แพงด้วย นี่ครับข้าวกะเพราหมูกรอบ นี่คือหมึกนะฮะ หมึกร้านนี้ชิ้นใหญ่มาก นี่ผมสั่งเป็นไข่ต้มยางมะตูมนะฮะ ถ้าเป็นเซตเขาเขาจะให้เป็นไข่ดาวนะครับ นี่ฮะ ยางมะตูม เนี่ยผมชอบปลาหมึกชิ้นมันใหญ่ดี หม้อต้มยำก็มีไข่ต้มนี่หว่า นะ พอใส่ให้แบบเต็มๆอ่ะ โอ้โหครับแต่ละจานนี้ให้เยอะจริงๆฮะ นี่ผมสั่งมารีวิวนะครับนะ ปกติผมก็ไม่สั่งเยอะอย่างเงี้ยหรอก นะ นี่ อันนี้ครับเกาเหลาน้ำตกนะฮะ ผมไม่รู้ไงว่า ในถ้วยเขาจะมีหนึ่งลูกอยู่แล้วนะฮะลูกชิ้นผมเลยเมื่อกี้สั่งเพิ่มไปหนึ่งลูก นั่นแหละ โอเค ชิมกันนะลูกชิ้นยักษ์นะครับ ลูกเบลเลอร์เลย ลูกชิ้นโคตรแน่น นี่ครับหมูเด้งครับ ชิ้นโคตรใหญ่เลยหมูเด้ง โอ้มื้อนี้ไม่ต้องมีข้าวก็อิ่มครับนะ กับกับอย่างเดียวก็บึ้มแล้วอะนะครับ ให้โคตรเยอะนะฮะ แล้วรสชาติก็อร่อยด้วยนะครับผม สุดยอดครับร้านนี้ นี่ครับหมูเด้งครับเป็นไง สุดยอดมาร้านนี้ อย่างอิ่มครับอิ่มมากๆเลยนะฮะ ผมท่าทางจะกินไม่หมดนะครับนะเดี๋ยวผมค่อยๆกินกลับไปแล้วกันนะเพราะว่ามันสุดยอดมาก เยอะมากๆไม่ไหว โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปวัดบางหัวเสือกันครับโอเคไปกัน อ๋อผมรู้แล้วครับที่เขาเรียกสะพานเขียวเพราะว่าอยู่ตรงสะพานสีเขียวนี่ฮะ ตรงนี้คือสะพานสีเขียว ข้ามคลองบางยะแพรก แต่ร้านที่เรากินอยู่ตรงนั้นครับ โอเคฮะไปกัน เดี๋ยวก็จะไป ลอดใต้วงแหวนนะครับไอ้ที่สูงๆนั่นน่าจะเป็นวงแหวนมอเตอร์เวย์นะฮะ เป็นวงแหวนอุตสาหกรรมนะครับไปชลบุรีครับผมก็อย่างที่บอกนะครับเส้นนี้ผมเคยพามาแล้วแหละ พาไปกินก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อยนะครับนะ พอดีวันก่อนนะครับนะ มีแฟนรายการเข้ามานะครับ แฟนรายการคนพระประแดงครับบ้านเขาอยู่สุขสวัสดิ์นี่เอง ไปไปมาผมมีแฟนรายการรอบกรุงเทพและปริมณฑลเลยฮะหลายคนก็แนะนำทั้งร้านนะครับนะร้านอาหารทั้งคาเฟ่ และเส้นทางใหม่ๆนะครับผมคือใครแนะนำร้านอาหารอะไรมาผมจดไว้หมดแหละนะครับนะ แต่ขึ้นอยู่กับว่า เออวันไหนผมจะไปเส้นไหนเท่านั้นเองนะครับ คือวันนี้ผมมาเส้นพระประแดงนะฮะ ผมก็เลยมาที่นี่นะฮะ เลี้ยวตามป้ายตลาดน้ำบางหัวเสือ ก็ข้ามมาปู่เจ้าหน่อยครับไม่ได้ข้ามมานานแล้วนะฮะ ที่ผมไม่ค่อยข้ามมาแถวนี้เพราะว่ารถบรรทุกมันเยอะไง ผมขี้เกียจเผชิญกับรถ จริงๆแถวนี้แบบว่าซอยเล็กซอยน้อยก็เยอะนะครับนะ แต่ผมไม่ค่อยได้มาสำรวจเท่าไหร่ผมก็เออเกาะซอยใหญ่ๆไปนะครับ แค่วิ่งซอยใหญ่ผมก็งงละย่านนี้นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนี่เลี้ยวขวา เลี้ยวขวานี่จะไป ร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อย น่าจะใช่ ผมไม่รู้ว่าตลาดน้ำบางหัวเสือมันวายยังนะ แต่ไปก่อนนะฮะ ก็วันนี้ถือว่าเป็นการ ทัวริงแถวๆนี้แล้วกันนะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้พามาสักเท่าไหร่นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับขึ้นสะพานนี่ พอลงสะพานปุ๊บจะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อย ใช่ไหม โอเคใช่จริงๆด้วย ก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อยครับร้านนี้ ให้เยอะเหมือนกันนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับ เมื่อตะกี้นี้นะฮะ ที่ผมกินที่ เอ่อร้านสะพานเขียวอะนะ โอ้เห็นเยอะขนาดนั้นนะ อย่างเกาเหลาน้ำตกนี่ผมเพิ่มลูกชิ้นด้วยนะ ลูกชิ้นยักษ์กับหมูเด้งนะครับ ก็มีอะไรบ้างอะ ต้มยำหม้อไฟหนึ่งใช่ไหม หม้อไฟทะเลด้วย แล้วก็เกาเหลาน้ำตกใช่ไหม เพิ่มหมูเด้งเพิ่มลูกชิ้น กะเพราหมูกรอบหมึกไข่ต้ม เอสหนึ่งขวดแล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งขวดตอนแรกผมนึกว่าน่าจะสักสองร้อยกว่าบาทนะฮะ คิดเงินมาครับร้อยเก้าสิบบาทนะครับนะ โหสุดยอดถูกมากเลยร้อยเก้าสิบบาท นะไม่ถึงสองร้อยนี่เลี้ยววัดบางหัวเสือ ไปตามป้ายนี่มันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วฮะ ยังไงถึงแน่นอนนั่นไงข้างหน้าวัดบางหัวเสือผมเห็นละ ผมมีความรู้สึกว่าร้านอาหารแถวนี้เขาขายไม่ค่อยแพงนะ เออไม่ว่าไอ้ร้านไข่ย้อย หรือร้านสะพานเขียว อาจจะมีร้านอื่นอีกก็ได้นะ แต่แถวนี้เขาให้เยอะอะถูก แต่อย่างที่บอกนะฮะ แต่ละที่ที่ผมมามันไกลเกินหรือมันลึกลับเกินหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็มีหลายคนเคยบอกกับผมว่าผมพามาแบบ ที่ไหนก็ไม่รู้ นะฮะ แล้วก็ไกลๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับเอาไว้เป็นไกด์ไลน์แล้วกันนะฮะ ไกลไม่ไกลไม่รู้อะ <laughs> ผมถือว่าผมพามาเที่ยว นะครับ แล้วนี่ผมถึงแล้ววัดบางหัวเสือนะ น่าจะยังตลาดไม่วาย นะ มาตอนเที่ยง พอดีเป๊ะ เนี่ยมีคาราโอเกะ เหมือนไอ้ตลาดกลางคูเวียงอีกแล้ว <laughs> มาดูกัน วันนี้มาโดยที่ตลาดไม่วายเว้ย โอเคครับมาที่ตลาดวัดบางหัวเสือ ถึงตลาดน้ำนี้อยู่ข้างในก็มีคนมาเที่ยวเหมือนกันนะ อืมกรอบเค็มยี่สิบบาท น่ากินเหมือนกันนะ <laughs> ก็เป็นตลาดน้ำเล็กๆนะฮะถึงเป็นตลาดน้ำเล็กๆแต่มีเรือเป็ดให้ถีบด้วยอ่ะ นะฮะ ถีบไปถีบมาในคลองเนี่ย This is เรือเป็ด <laughs> ปั่นเล่นในคลองเนี่ยนะ กินกาแฟดีกว่าเนาะ เก็บกาแฟ อร่อยฮะคาปูชิโน่ โอเคครับ ไปกันต่อครับ วัดบางฝ้ายฮะ ไปวัดบางฝ้ายครับนะ เดี๋ยวออกจากวัดนี้ก่อนนะครับ วัดบางหัวเสือนะฮะ เมื่อประมาณสองอาทิตย์ก่อนครับ ผมไปอ่างทองมาฮะ แล้วนี่ผมก็ยังไม่ได้ออกไปต่างจังหวัดแบบต่างจังหวัดจริงๆมาสองอาทิตย์แล้วนะ ก็วนๆอยู่แถวนนท์แถวสมุทรปราการนี่แหละ ก็พอผมกลับมานะฮะ ผมก็เจอ น้าคนหนึ่งนะครับ เขาก็ถามผมนะว่า เออไปไหนมานะครับ หายไปสองสามวันอะไรเงี้ยนะ ผมก็บอกว่า ผมไปอ่างทองมา เขาก็บอกไปอ่างทองนี่โอ้โห ไปสามวันเลยเหรอ ไปวันเดียวก็พอแล้วมั้ง ผมบอกน้าเขาโอ้ยผมขี่ไปครับ ก็ลงสถานีอยุธยาแล้วก็ขี่เข้าอ่างทองอ่ะ เพราะมันไม่มีรถไฟ เขาก็บอกว่าช้านะฮะ บอกว่านั่งรถตู้ไปดีกว่า เขาไม่เข้าใจฟีลของเราครับนะ ก็ไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงอะไรเขานะครับนะ รู้ไหมครับทำไมผมถึงชอบขี่รถ ก็เพราะความช้านี่แหละฮะ ผมถึงชอบขี่จักรยาน ความสนุกของมันครับ คือความช้าเนี่ยนะฮะ แต่ในความช้าเนี่ย สมมุติขี่ไปเอ่อสิบกิโลเนี่ย เราได้ดื่มด่ำกับ สองข้างทางนะ ซึ่งรถอย่างอื่นมันทำไม่ได้นะ อ่า จริงๆ ไปตามป้ายวัดบางฝ้าย ข้ามถนนกัน ตรงนี้เนาะ ซอยวัดบางฝ้าย ก็พาเที่ยวไปเรื่อยครับผม นะฮะ ก็วัดบางฝ้ายก็อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละนะ เราก็ส่องไป นะ น่ามาเที่ยวนะครับนะ บางหัวเสือนะครับ จักรยานมันดีอย่างเงี้ยนะฮะ ไปเที่ยวที่เขาไม่ค่อยไปเที่ยวกันนะครับ นะ แบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวอ่ะ งงไหมก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ คนเขาไม่ค่อยมากัน จะไปร้านอาหารเอ่ย ตลาดน้ำเอ่ย เป็นแบบ ที่ที่ลึกลับลึกลับหน่อยนะฮะ อย่างพวกตลาดน้ำอ่ะนะ ส่วนมากถ้าคนไปเที่ยวเขาก็ถ้ามาย่านนี้นะ เขาก็ไปบางน้ำผึ้งใช่ไหม ข้ามไปบางกระเจ้าเลย แต่คงไม่มีใครเข้ามาบางหัวเสือกัน จักรยานมันดีอย่างนี้ฮะ ปั่นเที่ยวสนุกดี นะ ได้ไปที่นู่นที่นี่ นะฮะ ผมว่าไปตามทาง วัดบางฝ้าย ก็ส่วนมากนะครับ ถ้าเกิดเออหน้าปากซอยอ่ะสมมติชี้ว่ามาวัดเนี่ยใช่ไหม ก็คือเข้ามาในซอยเลยนะฮะ ไม่ต้องไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อย่างเงี้ยมันก็ไปทางตรงถึงวัดเลย นะ แต่ย่านปู่เจ้านี่ รถก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ต่อให้เข้ามาในซอยก็เถอะนะครับ นี่ก็คงเป็นเส้นทางจักรยานอ่ะ ก็มีรูปจักรยานนะเนาะ แต่คงไม่ค่อยมีใครขี่เข้ามาเท่าไหร่นะ นักท่องเที่ยวขี่จักรยานนะครับ ส่วนมากเขาก็จะ ไปทางบางน้ำผึ้ง อย่างเมื่อเช้านี้นะฮะ ผมขี่เอ่อมาจากเส้นลาดบูรณะใช่ไหมฮะ ผมก็ตามกลุ่มเสือภูเขามากลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งผมไม่รู้จักเขาอ่ะ นะ ผมก็ ขี่ตามตูดเข้ามา เขาขี่ไปนู่นนะ บางกระเจ้า แต่ผมก็แยกทางนะครับนะ มาขึ้นเรือตรงปู่เจ้าเนี่ย นะ นี่ถึงแล้วมั้ง วัดบางฝ้า ก็พามาดูแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนะ ก็แม่น้ำสายเดียวกันนั่นแหละ แต่คนละช่วงมันก็มีความสวยแตกต่างกัน นะครับ จากที่ดูนะฮะ โบสถ์น่าจะปิดนะครับผม โบสถ์ปิดไม่เป็นไรมาดูแม่น้ำ นะครับ ไอ้นี่เรือข้ามฟากมา นี่ครับแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ ฝั่งนู้นนะครับสุขสวัสดิ์นะฮะ แล้วแม่น้ำมันก็จะตีอ้อมเกาะบางกระเจ้านะครับนะ ไปออกนู่นนะนะฮะ แถวบางนงบางนาพระรามสามนู่น ส่วนฝั่งนี้นะครับนะแม่น้ำฝั่งนี้ก็จะออกปากน้ำเลย ในพื้นที่แถวนี้มันก็เป็นแม่น้ำใกล้ปากแม่น้ำนะครับ ยิ่งใกล้ปากแม่น้ำนะครับนะ แม่น้ำจะกว้างกว่าเดิมนะครับนะก็อย่างเมื่อสองอาทิตย์ก่อนนะครับผมไปอ่างทองก็แม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันแหละนะครับนะแต่ตรงนั้นก็ เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาตรงกลางๆเลยนะ ก็เกือบถึงตรงปากน้ำโพนะอีกสองจังหวัดก็น่าจะถึงปากน้ำโพแล้ว ก็แม่น้ำตรงนั้นอ่างทองสิงห์บุรี มันจะแคบกว่านี้นะ แคบกว่านี้เยอะเลยอ่ะก็น่าจะประมาณครึ่งหนึ่งของ อ่า แม่น้ำตรงแถวปากน้ำนะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ที่ตรงปากแม่น้ำมันจะกว้างนะ ก็ปากแม่น้ำทุกแม่น้ำนะครับนะกว้างหมดนะครับ ตรงปากแม่น้ำท่าจีนผมก็เคยไป ปากแม่น้ำกลองผมก็เคยไป กว้างทุกแม่น้ำครับ โอเคนี่ก็บ่ายสองแล้วนะ ก็นั่งไปนั่งมาตรงเออวัดบางหัวเสือนะครับ นั่งเป็นชั่วโมงเลยนะ แป๊บเดียวมันก็จะเย็นละ วันวันหนึ่งนี่โอ้ยเวลาผ่านไปโคตรเร็วเลยนะฮะ ก็โอเคครับ ผมว่าผมไปดีกว่านะฮะ ก็คลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยละกันนะครับ กด subscribe ให้ด้วย คลิปหน้าผมจะพาไปไหนก็คอยติดตามนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลา แม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละนะ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย